รู้สึกว่าวันนี้นะทุกคน เหมือนเวลามันยาวๆไงไม่รู้ มาตั้งนานแล้ว เนี่ย แสงแดดยังจ้าอยู่เลย สี่โมงครึ่งแล้ว แล้วเย็นนี้ไม่รู้จะทำอะไรกิน มาแคมปิ้งนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเยอะเพื่อนๆ ก็มีข้าวต้มมัดนี่แหละ พอได้แก้หิวหน่อยนึง อืม อร่อยเนาะ อากาศตอนนี้นะครับทุกคนก็ไม่ได้ร้อนมากนะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา แล้วตอนนี้ก็บ่ายโมง จะบ่ายโมงพอดี ก็ถือว่าไม่ร้อนนะ อากาศดี ผมว่าคืนนี้อากาศน่าจะลดต่ำลงที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศา ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยวันนี้ ลืม ลืมเสื้อแขนยาว ถ้าไม่ไหวจริงก็คงเข้าไปนอนในรถนั่นแหละ ต้องดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง ลมแรงแล้ว ลม ลมก็จะมาเป็นช่วงๆนะ ลม มาเป็นช่วงๆ แต่ก็ไม่ได้แรงมากเพื่อนๆหลายคนที่ไทยเขาก็ทักมาถามนะว่า จุดที่แคมปิ้งของออสเตรเลียมันสวยงามไหม ผมก็ตอบได้ง่ายๆเลยนะว่าเออสวยงามทุกที่แหละ เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือนที่ประเทศไทย ประเทศไทยน่ะเขาจะมีแบบมีร้านคาเฟ่ มีร้านอะไรแบบว่ามีของกินน่ะ มีพวกหมูกระทะไว้ต้อนรับอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่จะไม่มีนะ แล้วก็ไกลด้วย ถ้าเราจะไปซื้อของอย่างเงี้ย ต้อง ต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ไปไกลด้วย ลมแรงนะทุกคน ตอนนี้เต็นท์ของผมก็เก็บผ้าม่านลงนะ ก็คือพับผ้าลง กันลมหน่อยหนึ่ง เพราะว่าลมมันแรงเกินไป ว่าเต็นท์ขาดก็เลยเอาผ้าใบตัวนี้ลง ตัวนี้ก็เอาลงก่อน พวกเราเดินไปดูบรรยากาศ ตอนนี้แสงพระอาทิตย์กำลังเหลืองอร่ามลงนะครับ บรรยากาศดูดีดูดี สวยงาม อุตส่าห์ว่าวันนี้จะมีย่างหมูปิ้ง แล้วก็ต้มมาม่าร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ กับข้าวเหนียว แจ่วปลาร้าสักหน่อยนึง ต้องรอดูก่อน เผื่อสองสามทุ่มยังโอเค ยังพอไหว น่าจะโอเคอยู่ ทำรอบดึกก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งหกโมงทุ่มหนึ่ง นี่คือบรรยากาศทุ่มหนึ่งทุกคนดูให้ดูรอบๆบรรยากาศหนึ่งทุ่ม นี่คือบรรยากาศหนึ่งทุ่มนะ ตะวันกำลังตกดิน บรรยากาศยามเย็นก็สดชื่นดีนะครับทุกคน ดูรอบๆเลย เป็นวันพักผ่อนที่ดีมาก ข้างหลังตะวันกำลังตกดิน แสงแดดอ่อนๆสีทองๆนะครับทุกคน ชีวิตจริงในออสเตรเลียก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน พอมีวันหยุดยาวสัก สองสามวันก็จะพากันไปตั้งแคมป์นัดกลุ่มนัดเพื่อนกัน ออกไปตั้งแคมป์แคมปิ้งปาร์ตี้กันแต่ว่าวันนี้ก็มาคนเดียว เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ มีปาร์ตี้ที่บ้านกัน เป้าหมายวันนี้ก็คือกะว่าจะอยู่สักสองคืนแต่ว่า เปลี่ยนแผนแล้วขออยู่คืนเดียวขอพอ ตอนนี้ลมก็รู้สึกว่าจะ เบาลงแล้วนะทุกคน น่าจะ ทำ หมูปิ้งได้ สภาพลมมันแรงเกินไปก็เลยเอาลงไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้คืนนี้ คงได้ทำเนี่ยแหละบาร์บีคิว ง่ายๆหมูปิ้งของผมไม่ยาก ตั้งเตาร้อนๆแล้วก็เอาหมูขึ้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะลองดู พอได้ไหม ประมาณนี้ ถือว่าโอเค ประมาณนี้แหละโอเคใช้ได้ละ ให้มัน ลมบังสักหน่อยนึงให้รถบังลมตรงด้านหน้าสักหน่อยนึง อันดับแรกนะทุกคนเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้โอเคให้ลงตัวก่อน นี่ อุปกรณ์ อุปกรณ์การก่อสร้าง แล้วก็จะมีไฟ เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่มืดอย่าเพิ่งใช้เลย ประหยัดไฟไว้ก่อน นี่ก็กั้นลมได้ พวกนี้ ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ เอามุมนี้แล้วกัน แคบไปหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องดนตรีนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเตาแก๊สจ้า เตาแก๊สสำหรับการปิ้งย่าง นี่จะเป็นแบบนี้ นี่เลย ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็โอเคดูอบอุ่นขึ้นนิดนึง ถือว่าใช้ได้ หุยลมหนาวมากๆเลยเพื่อนๆ ก็ได้รับไออุ่นจากแก๊สอยู่นะ นี่ นี่ทุกคนแจ่วปลาร้านะ นี่ ข้าวเหนียวห่อนๆกับแจ่วปลาร้า แล้วก็มีหมูปิ้งนะ นี่อี เดี๋ยววันนี้ ก็มีน้ำหมักมานำ วันนี้ก่อน นี่ นี่คือหมูปิ้งนะ ทำเป็นไม้เป็นไม้ไว้แล้ว นะครับ ปิดแก๊สก่อน มีดอยู่ไหนเอ่ยมีดมีด เดี๋ยวมาเอามีดก่อน <coughs> แล้วก็ทำการ ตัดเลย เก็บก่อน นี่ นี่คือหมูปิ้งของเราวันนี้ครับทุกคน ใส่ลงไปเลยนี่ สุดๆนี่ ได้บรรยากาศครับเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วก็มีความสุขแล้วเพื่อนๆเนาะ มาคนเดียวไม่หรูหราอะไรมากหรอกเนาะเรามาพักผ่อนเราก็กินอะไรที่แบบง่ายๆและนี่ก็มีข้าวเหนียวมาด้วยทำมาจากบ้านเหมือนกัน ก็ทำเป็นห่อเป็นแพ็คไว้เลยนี่ เหลือสามก้อนเนี่ย ก็ใช้กระดาษฟอยล์ไว้นั่นแหละกันกัน ไม่ให้มันเย็นเกินไป โอ้ย ที่หนีบๆก็ไม่ได้เอามาเพื่อนๆ ที่หนีบๆก็ไม่ได้เอามาเลย ถ้ากลัวมันไม่สุกนะผมก็จะทำอย่างนี้เลย เอาออกมาเลย นี่แบบนี้ แบบนี้จะง่ายกว่านะ โอ้ยร้อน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  อ่ะ นี่ แล้วก็ ย่างแบบนี้เลยก็ได้ แบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนึง นี้ก็โอเคละ สุกละ ปิดไฟได้ละ เอาความร้อนจาก เตาแก๊สไว้ มา เรามาลองกันเลย เปิด อี นี่ ข้าวเหนียวนี่คือเป็นอะไรที่แบบกินง่ายๆนะครับ กินกับอะไรก็ได้นะ โดยเฉพาะถ้าเรามีหมูปิ้งกับแจ่วบองเนี่ย นี่นะเพื่อนๆครับ ขออนุญาตนะ นี่เลย งาม แล้วก็ ข้าวเหนียวแจ่วบอง <laughs> แจ่วปลาร้า อืม ฟิลมันได้อ่ะ อืม อร่อยครับเพื่อนๆ บรรยากาศแคมปิ้งก็ประมาณนี้แหละนะ คนเดียว อ่ะ เพื่อนๆ เรามาลุยกันเลย ใช้มือดีกว่าง่ายดี และแล้วก็อิ่มจนได้เพื่อนๆ หมูปิ้งกับข้าวเหนียวกินแล้วแบบ มันรู้สึกอิ่มนะ แน่นท้องเลย เขาบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้วจะง่วง ผมจะดูว่าผมจะง่วงหรือเปล่าด้วย อ่ะดื่มน้ำอัดลมซ่าๆกันหน่อยนึง ไล่ลมในกระเพาะ ก็คือ เรื่องทั้งเรื่องวันนี้ก็ลืมเอาแก้วมาแล้วก็ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งด้วย เพราะว่าวางแผนว่าจะไปอีกที่ที่หนึ่ง แต่ว่าแวะเข้ามาดูจุดนี้ก่อน แล้วทีเนี้ยพอเข้ามาแล้วปุ๊บก็เห็นพื้นที่โอเคเลย ก็เลยโอเคตัดสินใจอยู่ตรงนี้ แล้วก็ก็ไม่ได้เตรียมน้ำแข็งมาด้วยก็ไม่เป็นไรอากาศมันเย็นเรากินแบบนี้ก็ได้เพราะว่า น้ำอัดลมเนี่ยก็ซื้อมาจากปั๊มน้ำมันก็ไว้ใน กระติกน้ำแข็งมันก็เย็นจ้ะ เอาไว้อย่างนี้ก็เย็นเออไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ เอาแค่ความซ่ากับรสชาติก็โอเคแล้ว พออิ่มแล้วก็อาจจะเข้าไปนอนเล่นในรถก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่า เข้าไปในเต็นท์แล้วเมื่อกี้มันเป็นเย็นๆไงไม่รู้ ผ้าห่มอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในรถอยู่ ตัดสินใจว่าจะนอนในรถนั่นแหละ แค่คืนเดียวยังไม่เป็นไร สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ก็คือย้ายจากในเต็นท์มานอนในรถนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก เก้า องศา แล้วทีเนี้ยผมเอาที่ ที่ปูที่นอนอะ มา มาปูมันบางเกินไปแล้วมันทำให้พื้นเย็น พื้นมันเย็นเกินไป และอีกอย่างนึงก็แบบมันลมด้วยแหละ ก็เลยย้ายมานอนในรถดีกว่า ก็สบายดีนะ นอนในรถก็ได้อยู่ รถมันก็กว้างอยู่ ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้อากาศก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาอยู่ทุกคน ตอนนี้ตีห้า ตีห้าครึ่งแล้วนะ ก็สว่างแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนสว่างไว พระอาทิตย์ตกดินส่วนมากก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง สองทุ่ม ประมาณสองทุ่มครึ่ง โอเคทุกคนแล้วเราจะเดินไปเข้าห้องน้ำกันก่อนดีกว่า แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ ทุกคนเขาก็ยังไม่ตื่นกัน ไปเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า จะได้ไปเข้าห้องน้ำด้วย ว้า คันจมูกแล้วล่ะ อากาศเย็นๆเงี้ย กาแฟร้อนๆ สักหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้เอาแก้วมาด้วย โอ้ย มาครั้งนี้รู้สึกว่าอะไรก็ไม่พร้อมเลยนะเนี่ย อุตส่าห์เตรียมการไว้ตั้งหลายวัน ที่จริงในเต็นท์ผมมันก็ไม่ได้ หนาวมากนะเพื่อนๆ แต่ว่า พื้นมันจะเย็นๆนิดนึง ผมไม่ได้เอาฟูกมา ถ้าผมเอาฟูกหรือที่นอนเป่าลมมาก็จะดี ไม่คิดว่าอากาศตอนกลางคืนมันจะหนาวขนาดนี้ แต่มันก็โอเคอยู่ ครั้งต่อไปอะทุกคน สงสัยต้องพร้อมทุกอย่างแล้วล่ะ ไม่ไหว นอนในรถก็สบายนะ ก็โอเคอยู่ เพราะว่าผมปกติถ้าผมขับรถเที่ยวในออสเตรเลียอย่างเงี้ย ผมจะเป็นคนที่แบบว่าค่ำไหนนอนนั้น ก็มันจะมีเอเรียสำหรับ พักรถ แล้วก็ให้ทุกคนได้นอนตาม จุดจุดพักรถนะครับ ก็มีหลายๆคนเขาก็นอนพักกันในรถกัน มาคนเดียวแบบว่าเราก็ไม่อยากจะอะไรมากมาย คือแบบมาพักผ่อน เอาบรรยากาศ ของกินก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก อย่างเมื่อวานผมก็เป็นข้าวเหนียวกับหมูปิ้งอ่าแต่เช้านี้ผมก็จะล่อมาม่าแหละ ซดน้ำมันร้อนสักหน่อยนึง เออแบบนี้ก็ดีมันกันลมได้อะทุกคนมีทาร์ปตัวเล็กอย่างเงี้ย กันลมได้ก็ดูแบบโอเคหน่อยนึง แล้วก็ใช้รถบังลม แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าลมแล้วเนี่ย อันนี้ก็เริ่มจะมีลมอีกแล้วเนี่ย หนาว ตอนนี้ ขอดูก่อนนะว่ากี่องศาแล้ว อ๋อ จุดที่เราอยู่ปัจจุบันคือเก้าองศา อ๋อ ตอนนี้เก้าองศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้อยู่ที่นี่นะ ก็ประมาณสิบเจ็ดองศา มีแดด ตอนทุ่มหนึ่งแต่วันนี้จะครึ้มทั้งวัน ก็โอเคอยู่ ดูทุกคนแก้วกาแฟผม มันเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลย ลืมแม้กระทั่งแก้วกาแฟนะ ปกติอุปกรณ์แคมปิ้งผมจะเอาไว้ในกล่อง แต่ว่าวันนั้นน่ะ คือกลับไปบ้านก็คือเอาไปล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้ก็ไม่ได้เก็บไว้ในกล่องเลย แล้วก็โชคดีที่ยัง มีอะไรใส่กาแฟร้อนๆได้เนาะนั่นแหละ แต่ ร้อนๆเนาะ ว้าย ขมชื่นใจ และแล้วตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนพร้อมเดินทางกลับบ้านแล้วแต่ว่าวันนี้มีเพื่อนโทรมาบอกว่า อ่าเขาได้ไปตั้งแคมป์นะอีกที่จุดหนึ่งนะ เขาบอกว่าให้ตามไปเถอะ เขาว่าวันหยุดยาวโน่นเปิดงานอีกทีวันที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์โน่นอ่ะ เขาก็อยากให้เราไปตั้งแคมป์กับเขาด้วย ก็ดูก่อนว่าจะไปหรือเปล่า แต่ที่แน่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดละ ว่างเปล่าละ เหลือแค่เก็บของบางอย่างนิดหน่อยแค่นี้เอง ขึ้นรถก็จบละ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปเก็บบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็ดูว่าจะเป็นยังไงผมจะอัปเดตลงไปใน คลิปต่อไปนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้เก้าโมงครึ่ง เก้า สี่สิบเอ็ด สิบสองโอ้โหน่าจะถึงประมาณเที่ยงบ่ายพอดีเลย ไป เดินทางเลยดีกว่า